พรสวรรค์ของตัวเอง มันทำให้ฉันฟินสุดๆฉันนี่แหละคือ คำสาปของจริง ประกายทมิฬ <laughs> คนยังได้นะ ควรไปกำจัดสัตว์กับแมลง หรือไปขับไล่ภูตผีในนิทานโบราณ นายที่มาที่นี่ด้วยการเตรียมใจครึ่งๆกลางๆนะ คิดตื้นเกินไปเว้ยเด็กเปรต เพราะที่นี่นะมันคือสงครามต่างหากมันไม่ใช่การต่อสู้ที่แก้ไขสิ่งที่ผิดให้ถูกต้องแต่เป็นการปะทะระหว่างความถูกต้อง ของความยุติธรรมอันเปราะบางยังไงล่ะ นายก็คือฉัน อิตาโดริยูจิ ฉันที่ฆ่าคนโดยไม่คิดอะไร ก็เหมือนกับนายที่ช่วยคนอื่นโดยไม่คิดอะไร สัญชาตญาณของพวกเรา กับศักดิ์ศรีที่ไม่ได้มาจากเหตุผลของมนุษย์อย่างพวกนาย นี่คือการต่อสู้ที่วัดกันว่าฝ่ายไหนจะได้อยู่เป็นคนสุดท้ายในอีก100 ปีข้างหน้า ไอ้คนที่คิดถึงเรื่องนั้นไม่ได้นะ มันจะเอาอะไรมาชนะฉันนี่อิตาโดริยูจิ นายเคยนับไหมว่านายฆ่าคำสาปไปกี่ตนแล้ว ไม่เคยสินะ ฉันก็เหมือนกัน ฉันไม่สนหรอกว่าฉันจะฆ่ามนุษย์ไปแล้วกี่คน เรื่องของนายก็เช่นกัน เดี๋ยวสักวันฉันก็คงจะลืม
เสียงของระฆังกิยอนโซจา มันเป็นเสียงสะท้อนของความไม่เที่ยง สีของดอกต้นสาละ แสดงถึงความจริงที่ว่าผู้เจริญจักต้องเสื่อมถอยอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่า ก็คงยกเว้นพวกเราแหละนะ Brother ถ้าพอใจกับไปแค่ระดับนั้นแล้วล่ะก็ มิตรภาพของฉันกับนายก็คงจะต้องจบลง วิญญาณคำสาปตนนี้ก็คิดที่จะใช้ประกายทมิฬเพื่อปิดฉากเหมือนกัน ตอนนี้คนที่ถูกรั้งท้ายคือฉัน นายแข็งแกร่งขึ้นนะ brother แล้วนายล่ะ จะปล่อยให้เป็นแบบนี้งั้นเหรอ โทโด อาอีคิดจะปล่อยให้ brother อยู่คนเดียวอีกอย่างนั้นเหรอ โทโด อาอี หือ ประกายทมิฬ